รีวิวหนังผี Pet Sematary กลับจากป่าช้า Pet Sematary กลับจากป่าช้าบางครั้งการพยายามนำคนที่รักกลับมาจากความตายอาจไม่ใช่ความคิดที่ดีนัก ความตายเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์ทุกคนมันเหมือนกับลมหายใจเข้าออก เหมือนกับเงาที่คอยติดตามเจ้าของอยู่ไม่เคยห่าง และเมื่อถึงเวลาที่ลมหายใจสุดท้ายมาเยือน มันก็จะปรากฏตัวออกมาเหมือนกับเพื่อนแท้ที่คอยเฝ้ามองดูวาระสุดท้ายของคนนั้นโดยไม่เคยห่าง ความตายเป็นเหมือนเสียงกระซิบเบาๆ ที่พูดอยู่ข้างหูแม้จะมองไม่เห็นแต่มันก็มีอยู่อย่างแน่นอน แต่คนส่วนใหญ่กลับปฏิเสธมันโดยเฉพาะเมื่อมันเยือนคนที่รักที่สุด สำหรับในวันนี้จะขอพาทุกท่านไปรู้จักกับ Pet Sematary กลับจากป่าช้าที่เมื่อดูจบแล้วอาจค้นพบสัจธรรมเกี่ยวกับความตายได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน กลับจากป่าช้าเป็นเรื่องราวของครอบครัว ที่พาลูกสองคนย้ายบ้านจากเมืองบอสตันที่เต็มไปด้วยแสงสี มาอาศัยอยู่ในชนบทที่เต็มไปด้วยผืนป่า โดยที่พวกเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าผืนป่าที่พวกเขาเป็นเจ้าของนั้น มีสถานที่แห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจอันลี้ลับที่ท้าทายกับกฎธรรมชาติอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นคือการนำชีวิตให้ฟื้นคืนกลับมาจากโลกหลังความตาย Pet Sematary กลับจากป่าช้า เป็นหนึ่งในหนังสยองขวัญจากยุค 80 ที่ได้ถูกนำกลับมารีเมคอีกครั้ง ซึ่งอาจทำให้หลายคนที่มีโอกาสได้สัมผัสกับต้นฉบับรู้สึกตื่นเต้นกับการกลับมาของหนังน่ากลัวที่เคยเห็นในอดีต ถ้าพูดถึงสิ่งที่น่าสนใจอันดับแรกของหนังกลับจากป่าช้า คือการแสดงของนักแสดงเด็กที่บอกเลยว่าทำออกมาได้สมบทบาทเกินตัวเป็นอย่างมากในวัยเพียงแค่ 10 ขวบเท่านั้น เนื้อหาเองก็สามารถบีบคั้นคนดูให้รู้สึกกดดันได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องเอาฉากประเภทผีตุ้งแช่เข้ามาใช้ ในส่วนของจุดด้อยต้องบอกว่าฉากการตายที่เป็นจุดสำคัญของเรื่องนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างแย่ จนดูเหมือนกับเป็นหนังเกรด B ไปอย่างน่าเสียดายนอกจากนี้คำอธิบายที่เกี่ยวกับอำนาจเหนือธรรมชาติที่ช่วยคืนชีพผู้คนจากความตายเองก็ถือว่ายังไม่ค่อยชัดเจน เพราะที่จริงแล้วหากกล่าวถึงปีศาจหิวโหย วินเดโกเงื่อนไขในการกลายเป็นปีศาจประเภทนี้จะต้องเป็นมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความโลภ คนที่กินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเอง หรือประกอบพิธีกรรมบางอย่างด้วยตัวเองทำให้คำอธิบายนี่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลมากนัก และในช่วงท้ายของเรื่องก็ค่อนข้างที่จะรีบเร่งมากจนเกินไป ถ้าหากเพิ่มเนื้อหาและเวลาในตอนท้ายมากกว่านี้ เชื่อว่าหนังกลับจากป่าช้าคงจะได้รับคะแนนจากเหล่านักวิจารณ์มากขึ้นอย่างแน่นอน โดยรวมแล้วหนังเรื่องกลับจากป่าช้าสำหรับผมก็ไม่ได้ถือว่าดีหรือแย่ มันเป็นหนังที่ถูกจัดอยู่ในระดับปานกลางมากกว่าโดยรวมแล้ว Pet Sematary กลับจากป่าช้าก็เป็นหนังที่สามารถรับชมได้อย่างเพลินๆจนจบ แต่ก็ยังห่างไกลจากคำว่ายอดเยี่ยม ดังนั้นก่อนที่จะเปิดหนังเรื่องนี้รับชมก็อย่าตั้งความคาดหวังเอาไว้มากนัก ไม่เช่นนั้นอาจทำให้หมดสนุกได้เช่นกัน